พอพูดถึงไลฟ์โค้ชเนี่ยผมก็ต้องย้อนพูดถึงวิชาที่มีอยู่ในโลกมันจะมี 3 วิชาหลัก วิชาที่ 1 คือวิชาทำมาหากิน ซึ่งสอนอยู่ในระบบการศึกษาของโลกปัจจุบัน วิชาที่ 2 คือวิชาสร้างความสำเร็จในชีวิต อันนี้ยังไม่มีสอนในระบบ วิชาที่ 3 คือวิชาสร้างความมั่งคั่งการลงทุนอะไรทั้งหลายไลฟ์โค้ชเนี่ยเกี่ยวข้องกับวิชาที่ 2 คือวิชาสร้างความสำเร็จในชีวิต โดยหลักแล้วเนี่ยคนเราต้องมีวิชาที่แยกแยะ ถ้าใครมีวิชาที่แยกแยะมากกว่า คนนั้นก็จะมีแต้มต่อที่ดีกว่า วิชาทำมาหากินจำเป็นเพราะว่าเราต้องประกอบสัมมาชีพ แต่ในขณะเดียวกันวิชาของไลฟ์โค้ชเนี่ยมันเป็นวิชาที่เราสามารถจัดการชีวิตเราได้ ชีวิตเราประกอบด้วยทั้งสมองทั้งจิตใจทั้งร่างกายทั้งจิตวิญญาณไลฟ์โค้ชจะเกี่ยวข้องกับสิ่งนี้ โดยหลักของการพัฒนามนุษย์ ถือว่าไลฟ์โค้ชมีได้ เป็นสิ่งที่ควรมีในประเทศที่เจริญเนี่ยคนที่เป็นไลฟ์โค้ชก็จะมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับไลฟ์โค้ชเนี่ยจะเน้นหนักไปในทาง psychology โลกภายในทั้งหมด ทุกคนมี resource ภายในและ resource ภายนอก แต่ resource ภายในมันมีอิทธิพลต่อการสร้างชีวิตถึง 80% resource ภายในเช่นความเชื่อของเรา ถ้าเราเชื่อว่าชีวิตนี้กูไม่มีวันได้ดีกับอีกคนเชื่อว่าชีวิตดีกว่านี้ได้ เมื่อแปลงไปสู่การกระทำแล้วเนี่ยผลลัพธ์ชีวิตสองคนนี้จะต่างกัน อัตลักษณ์ถ้าเป็นศัพท์ของไลฟ์โค้ชจะเรียก identity เราจะเป็นคนแบบไหนดีไซน์ได้ไลฟ์โค้ชก็จะมาเกี่ยวข้องกับเรื่อง identity และเกี่ยวข้องกับ value ข้างใน เช่น value เราเป็นคนที่มุ่งเน้นความสำเร็จ มุ่งเน้นการแบ่งปัน มุ่งเน้นการทำงานเป็นทีม มุ่งเน้นความซื่อสัตย์ไว้วางใจได้กับคนทั่วๆไปถ้ามี value เกี่ยวกับการจ้องเอาเปรียบคนอื่นอยู่ต้นๆเนี่ยการอยู่ร่วมกันจะต่างกันมากเลย คนที่มี value ค่านิยมในเชิงส่งเสริมการสร้างความสำเร็จร่วมกันจะไปต่อกันได้กับคนอื่น แล้วก็สร้างสังคมได้ดีขึ้น อันนี้คือบทบาทของไลฟ์โค้ชฟุตบอลต้องมีโค้ชใช่ไหมโค้ชที่เก่งเนี่ยจะโค้ชได้ทั้งทางเทคนิคแล้วก็ทาง psychology ด้วย ยามที่ทีมถูกนำจะบิ้วยังไงถูกถล่มไป 4-0 เนี่ยช่วงพักครึ่งเวลาในห้องพักนักกีฬาจะคุยอะไรบ้าง พวกนี้คือโค้ชทางด้าน psychology ละการสร้างความสำเร็จของมนุษย์นะไม่ว่าเราจะมีไลฟ์โค้ชหรือไม่มีแต่คนที่จะสำเร็จยังไงก็ต้องเข้าถึงวิชาสร้างความสำเร็จ ไม่ใช่แค่วิชาทำมาหากิน ไอ้วิชาสร้างความสำเร็จเนี่ยมันมีต้นกำเนิดมาจากดร.นโปเลียนฮิลถูกแอนดรูว์คาร์เนกี้เนี่ยจ้างให้ไปถอดสมการคนสำเร็จสูงสุด 500 คนในโลกนี้ ตอนนั้นยังไม่มีศาสตร์แห่งความสำเร็จนะไม่มีวิชาไลฟ์โค้ชเนี่ยดร.นโปเลียนฮิลก็ใช้เวลาหลายสิบปี จนสกัดแก่นของคนสำเร็จ 500 คนพบว่ามีสิ่งที่เหมือนเหมือนกัน 13 ข้อ นั่นเป็นจุดกำเนิดของวิชาไลฟ์โค้ชถ้าเราไม่เกี่ยวกับไลฟ์โค้ชคนที่สำเร็จต้องเข้าใจเรื่องนี้ แล้วเขาเข้าใจจากไหน อย่างผมเนี่ยรักการอ่านผมก็ไปเจอไงแล้วทำให้ผมสร้างความสำเร็จได้ ในสังคมอาจจะมองไลฟ์โค้ชมีปัญหา วิชาสร้างชีวิตไม่มีปัญหาไลฟ์โค้ชมีปัญหาเป็นเรื่องเฉพาะบุคคล เหมือนคนในประเทศนี้ก็มีคนดีซะส่วนใหญ่ ไม่ดีส่วนน้อย แต่บางครั้งสังคมอาจจะสรุปเหมารวมจากกลุ่มเล็ก ๆ แล้วบอกว่ามีปัญหา ประเด็นอยู่ตรงที่ว่าการเป็นไลฟ์โค้ชที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น เราต้องเป็นของจริง ถ้าเราไม่เคยใช้วิชานั้นมาสร้างความสำเร็จนะสิ่งที่เราพูดมันต้องเรื่องจริงอ่ะไม่ใช่เรื่องที่เราต่อเติมเอง เพราะบางทีศาสตร์เราไม่ตกผลึกแล้วไปต่อเติมเองมันก็มีปัญหา เรื่องที่สองเราต้องเป็นคนตรงไปตรงมา ไม่มีสิ่งอื่นแอบแฝง ราคาที่เราคิดต่อตลาดมันต้อง fair price ไม่ฉวยโอกาส ที่สำคัญที่สุดก็คือ คนที่ฟังแนวคิดจากเราคำแนะนำหรือการโค้ชจากเรา เขามีผลลัพธ์ชีวิตที่ดีขึ้นหรือไม่ไลฟ์โค้ชเป็นแค่ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งที่ต้องทำงานร่วมกันก็คือคนที่มาฟังแนวคิดของไลฟ์โค้ชเนี่ยสัมมนาอย่างที่เมืองนอกไลฟ์โค้ชที่ดังมากคือแอนโทนี โรบินแต่ละปีคนเข้าสัมมนาเขาหลายแสนคน แต่ว่าก็มีไม่กี่เปอร์เซ็นต์ที่ชีวิตเปลี่ยน เพราะว่าสิ่งที่ฟังจากไลฟ์โค้ชเนี่ยมันเป็นแค่ความรู้เหมือนจบบัญชีการตลาดมาทุกคนก็ได้ปริญญามาเหมือนกัน แต่เวลาจะเป็นนักการตลาดที่ยิ่งใหญ่เนี่ยไม่ทุกคนละมันอยู่ที่input ที่แต่ละคนใส่เข้าไป แล้วความเข้าใจระดับลึกในขั้นที่ประยุกต์ใช้ได้มันจะต่างกัน อย่างผมสร้างชีวิตจากกรีดยางเป็นบอยร้านอาหาร ผมก็ศึกษาวิชานี้เอามาใช้ใช้ไม่ได้ผลแล้วกลับไปศึกษาใหม่ ไม่ยอมแพ้ ศึกษาใหม่จนเข้าใจแล้วก็ประยุกต์ได้ ประยุกต์ได้กับมีเป้าหมายที่ชัดและมุ่งต่อไปเนี่ยชีวิตจึงจะสำเร็จ การที่เราเข้าสัมมนาไปเรียนรู้ไปฟัง แล้วก็เอามาใช้ยังไม่ได้ผลเนี่ยเราก็อย่าไปโทษว่าเป็นเพราะโค้ชไม่ได้ผลนะแต่อีกมุมหนึ่งก็คือเราต้องทบทวนที่ตัวเราด้วย เราได้ทำความเข้าใจมันลึกขนาดไหน แล้วเอาไปประยุกต์ใช้ด้วยความอดทนต่อเนื่อง พร้อมกับเรียนรู้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ดูจุดนี้มันก็จะมีความแฟร์และเป็นประโยชน์กับชีวิตเราด้วย ผมเป็นเจ้าของกิจการแล้วก็เป็น CEO ไม่ได้เป็นไลฟ์โค้ชถ้าจะนิยามผมก็เรียกว่าผมเป็นนักบริหารกันเลยนักบริหารกิจการที่มีความสามารถในการโค้ชคนที่ผมอยู่ด้วย เพื่อให้เขาทำงานได้ดี ให้เขาแสดงศักยภาพได้ดีในการส่งเสริมความสำเร็จร่วมกัน และสิ่งที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้หวังการเก็บรายได้จากการ training อะไรต่างๆ มีคน inbox เข้ามาเยอะเลยว่าอาจารย์เมื่อไหร่จะเปิดหลักสูตรสัมมนา <laughs> ผมก็บอกผมไม่ได้จัดครับ ผมไม่ได้จัด เพราะผมจะมุ่งเน้นในการดูแลธุรกิจให้เติบโต แต่เนื่องจากผมเคยมีชีวิตเหมือนกับคนหลายคนในโลกนี้ก็คือยากลำบาก แต่วันนี้ผมผ่านพ้นมาแล้ว ผมรู้ว่าตอนที่ผมมีชีวิตยากลำบากเนี่ยผมก็อยากมีชีวิตที่ดีแบบใครบางคน ผมจึงตั้งหน้าตั้งตาแบ่งปันสิ่งเหล่านี้ ทั้งแนวคิดวิธีปฏิบัติรวมถึงพลังงานที่ผมส่งให้ด้วย นี่คือเจตนาอันบริสุทธิ์ของตัวผมนะยืนยันอีกครั้ง ผมเป็นเจ้าของกิจการแล้วก็นักบริหารที่มีความสามารถในการโค้ชทีมงานนะครับ